ดีๆไปลุ้นครับลูกนี้ครับ จัดเลยครับแม่อ้าวโก้ โก้ โก้โก้ โอ้โหเอาครับแม่เท่ากันใหม่ครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ครับสุพรรณก็เสมอกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ฟรีคิกครับจริงเหมือนไม่มีอะไรครับแม่ว่าเป็นประตูเฉยครับตอนนี้ครับ สลับกันไปตอนนี้ครับขยับมา ตรงกลางครับแม่โยกหนีทิ้งมาเจอล้วงแล้วฝาไว้ก่อนหาแล้วฟรีคิกครับ ยัดเลยครับลูกนี้ อยากอยู่ครับแม่สวนกลับป่าหน้าตะโต้กระชากแหวกหนึ่งแหวกสองแหวกด่านสามไม่ผ่านครับเคที่ไปก่อน ตรงกลางขานะครับกระดกยกเข้ามาใหม่ครับ หลิบเส้นไม่ถึงครับแม่เปิดกลับมาครับตรงกลางขยับมาครับแล้วก็ฝาไว้ก่อนนะเดี๋ยวลูกฟรีคิกครับ ยัดเลย ไม่ต้องกรอบฮะ ออกบอลไว้ครับขึ้นเกมใหม่ฮะ ขยับมาครับด้านข้างครับ มาที่เซน แหวกกระชากลากมาเดินแล้วก็ฝาไปก่อนฮะ เดี๋ยวลูกฟรีคิกครับ นอนสกูปเอ็กซ์พาวเวอร์ เรียบเท้าซ้ายครับยิงดีไปโดนนะลูกนี้ครับ ผู้เล่นเลขสามเอเตอร์ครับซ้ายกาแล็กซี่ อย่างไรครับแม่ต้องดูว่าจะเป็นจุดสู้หรือเปล่าครับแม่ยกมาตรงนี้ครับโดนโมง อ่าแล้วบอลทุ่มครับเดินหน้าหรือต่อตอนนี้ครับ แต่ละกันไปครับมาที่กากันนิว โยกอาครับดึงกลับมาได้ครับแม่ ทิ้งกลับมาตรงกลาง โยกมาไปต่อแหวกมาแตะออกด้านหน้าแล้วก็ยกข้ามมาตรงนี้ครับมาเทียบเติ้ล ดึงเข้าซ้ายปัดโค้งๆมาแล้วครับเข้าฝั่งอารมณ์ใหม่ครับตอนนี้ครับเข้าขวาปัดจงยัดลูกนี้ก็ ตกกลางยังไม่ได้ครับขยับมาไม่ถึงครับ ถึงเกมใหม่ครับตอนนี้ครับริมเส้น ยัดมาไม่พลาด โยกมาติดตรงนี้รับไม่ได้ครับสำหรับผู้สาตู ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนเจ็บครับ อ่าเชิญเลยครับในสนามมาดูเพื่อนก่อนเลย เอาลงเอาน้ำดูก่อนเลย
นี่มันวิ่ง
เดี๋ยวพยาปฐมพยาบาลเสร็จแล้วต้องออกไป ข้างสนามก่อนนะฮะสามารถเป็นตัวได้เลยนะครับนะแต่ว่าถ้าจะลงรอที่ตรงกลางแล้วรอสัญญาณผู้สิทธิ์นะ
ทำไมอ่ะยิงเลยอะ
ฟรีคิก
เล่นท่าไมโลเลยปะ กูก็เล่นท่าไมโลเลย ปั่นอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวดอกบอลให้ หรือต่อตอนนี้ครับผู้สาตู โยนยาวอะส่งเช็ดและถึงด้วยอย่างไรครับแม่กระโดดมาอาแล้วดึงไปลงครับ บังไว้ครับโดนติดแบบนี้ขยับมาโดนฉกนะอาครับด้านข้างพลิกมา ปิดออกด้านข้างครับบรรทุกครับเข้าประทุมเอ็นพาวเวอร์ ทุบมา ตรงกลางโดนดัก เปิดมาใหม่ครับมาที่ลูกพับใส่ขวาลูกนี้ติดบอลครับแม่ มาแล้วกระดอนมาครับสกัดจากวันนี้ครับมาที่แบงค์ ดึงออกมาตั้งหลักกันไปตอนนี้ครับตรงกลางโยกมา ริมเส้นขวา ขยับมาใหม่ครับมาที่ตามครับตามนะครับพุทธย้อนกลับมาตรงนี้เข้าขวากดไกลๆก็ ไม่ตกกรอบครับ ยกมารับไม่ได้ครับผู้สาตู คุณเกมไปตอนนี้ครับ ขยับมาริมเส้นครับทางด้านของน้องสกูป เอ็กพอพอพาวเวอร์ แล้วก็มาที่ผู้สาตัวตอนนี้ครับ ตั้งหลักกันไปครับแม่เอาเลยครับประเด็นบรีตอนนี้ครับผู้สาตัวเปิดยาวเลยฮะ โยนโด่งวงเซตมาลึกไปหน่อยครับ ลุกออกทางด้านหลังไปฮะ โยนยาวฮะ โยกโด่งมาไม่ถึงครับแล้วก็ อ่าแล้วหลุดออกด้านข้างครับบรรทุกครับ ทุ่มมาไม่พลาด ขยับมาแล้วติดบล็อกครับแม่อ่าแล้วสวนกลับครับมาที่โอเซส โยกกลับมาใหม่ตอนนี้ครับเซตบอลไหลมาที่บริกลางฮะ สำชิงครับมาที่ริมเส้นฮะ ไตเติ้ล บรรจงปาดอาแล้วครับ ออกกลับมาตั้งหลักกันใหม่ตอนนี้ครับด้านข้าง ขยับมาที่เติ้ลฮะ ตั้งเกมกันไปตอนนี้ครับคืนหลังมาที่ผู้สาตู พอบอลมาเดินต่อตอนนี้ครับริมเส้นฮะ ขยับพาขึ้นมาครับด้านข้าง โยกมาที่เติ้ลครับ หยอดกลับหลังมาใหม่ครับแม่อ่าแล้วมาที่กัปตันบิวฮะ ตรงกลางยังไงครับแม่ดึงกลับมาตรงนี้ครับ เซตบอลกันใหม่ครับ ขยับออกมาฮะ อ่าแล้วครับทิ้งปีมาแล้วไหลเข้ากลางมาใส่ขวาติดบล็อกครับโอ้โห อ่าแล้วบอลทุ่มฮะ ทางฝั่งเอาไปครับมาที่ ริมเส้นขวา แต่ว่าไปตอนนี้ครับตรงกลาง เห็นว่าด้านข้างริมเส้นพลิกมาปล่อยต่อได้ครับการท่าแตกออกมาด้านข้างครับมาที่บิวทดเจ็บให้หนึ่งนาทีครับสกัดมาลูกนี้ยังไงครับแถวสอง ฝังไว้